สุวรรณประภาโสตตมสูตร ตอนที่หนึ่ง ปฐมบท แสงสีทองแห่งราชา เมื่อธรรมะกลายเป็นเกราะคุ้มกันแผ่นดิน เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม ณยอดเขาคิชกูฏท่ามกลางมหาสมาคมแห่งพระโพธิสัตว์ ทวยเทพ พญานาค และจตุมหาราชิกาทั้งสี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเข้าสู่สมาบัติอันลึกซึ้งที่เรียกว่าสมาธิแห่งการพิจารณาธรรมอันลึกซึ้ง ในค่ำคืนหนึ่งณเมืองราชคฤห์พระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งนามว่ารุจิระเกตุ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ในความฝัน ในสุบินนิมิตอันน่าอัศจรรย์นั้นท่านได้เห็นกลองทองคำหรือสุวรรณเพรีใบหนึ่ง ที่ส่องแสงสีทองเจิดจรัสแผ่รัศมีไปทั่วทั้ง 3,000 โลกธาตุ และจากกลองทองคำใบนั้นได้บังเกิดเสียงแห่งธรรมะ ที่เปล่งออกมาเป็นคาถาสรรเสริญซึ่งพระคุณอันล้ำลึกขององค์พระตถาคต และแสดงถึงสภาวะแห่งสุญญตาอันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของสรรพสิ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์รุจิรเกตได้ตื่นจากความฝัน ท่านเต็มไปด้วยความปิติ แต่ก็ยังคงฉงนสนเทศในความหมายอันลึกซึ้งนั้น ท่านจึงได้เดินทางไปยังเขาคิชกูฏแล้วกราบทูลถามองค์พระศาสดาถึงความหมายของสุบินนิมิตนั้น องค์พระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นหัวใจของพระสูตรบทนี้ พระสูตรที่ประกาศก้องว่า แสงสว่างสีทองที่พระโพธิสัตว์รุจิระเกตุได้เห็นนั้นคือแสงสว่างแห่งพระสัทธรรมนั่นเอง และสุวรรณประภาสูตตมสูตรบทนี้ คือราชาแห่งพระสูตรทั้งปวงหรือสูตรราช พระองค์ได้ตรัสว่าพระสูตรบทนี้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล มิใช่เพียงเพื่อการหลุดพ้นส่วนบุคคล หากแต่มีอานุภาพในการ 1. ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติ ณ ดินแดนใดก็ตาม ที่พระราชา ผู้นำ หรือประชาชน ได้สดับรับฟัง เคารพบูชา และเผยแผ่ซึ่งพระสูตรบทนี้ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ และเหล่าทวยเทพทั้งปวง จะส่งกองทัพเทพมาพิทักษ์รักษาดินแดนนั้น ให้รอดพ้นจากข้าศึกศัตรู ภัยพิบัติทางธรรมชาติและความอดอยากยากแค้น 2. เยียวยาโรคระบาดร้ายแรง และเยียวยาความเจ็บป่วยทั้งทางกายและทางใจของมวลมนุษย์ได้ 3. นำมาซึ่งความยุติธรรมและสันติสุข ธรรมะในพระสูตรนี้จะดลบันดาลให้ผู้ปกครองตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม และนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นแก่แผ่นดิน และหัวใจสำคัญประการหนึ่งที่เป็นนกลไกในการเปิดรับอานุภาพเหล่านี้ก็คือ บทที่ว่าด้วยการสารภาพบาปหรือ confession การยอมรับและสำนึกผิดในอกุศลกรรมที่ได้เคยกระทำมา ซึ่งจะเป็นการชำระล้างภาชนะแห่งจิต ให้พร้อมรองรับซึ่งแสงสีทองแห่งพระธรรมที่จะสาดส่องลงมา ในตอนต่อไป กองคาราวานของเราจะได้สดับรับฟังซึ่งพระคาถาแห่งการสารภาพบาป ที่เปล่งออกมาจากกลองทองคำในสุบินนิมิต อันเป็นบทสวดที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถสั่นสะเทือนรากฐานแห่งกรรม และเปิดประตูสู่การคุ้มครองจากเหล่าทวยเทพได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สุวรรณประภาโสตตมสูตร ตอนที่สองคาถาแห่งกลองทอง การเปิดประตูสู่การให้อภัย ณท่ามกลางมหาสมาคมบนยอดเขาคิชกูฏหลังจากที่พระโพธิสัตว์รุจิรเกต ได้กราบทูลถามถึงสุบินนิมิตแล้ว องค์พระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรม โดยเล่าถึงบทเพลงหรือพระคาถาที่ดังก้องออกมาจากกลองทองคำใบนั้น อันเป็นพระคาถาที่ว่าด้วยการสารภาพบาปอย่างลึกซึ้ง หรือ profound confession พระองค์ตรัสว่าเสียงที่ดังกังวานออกมานั้น ได้เปล่งเป็นถ้อยคำดังนี้ ข้าแต่พระพุทธเจ้าทั้ง12ทิศ ผู้ทรงเป็นประทีปส่องโลก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ ขอพระองค์ได้โปรดสดับรับฟัง ซึ่งคำสารภาพจากก้นบึ้งแห่งดวงใจของข้าพระองค์ บาปกรรมอันใดที่ข้าพระองค์ได้เคยกระทำแล้วด้วยกาย ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ทั้งการประทุษร้ายชีวิต การลักขโมยทรัพย์ และการประพฤติผิดในกาม บัดนี้ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปนั้นณเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ บาปกรรมอันใดที่ข้าพระองค์ได้เคยกระทำแล้วด้วยวาจา ทั้งการกล่าวคำเท็จ คำส่อเสียด คำหยาบคาย และคำเพ้อเจ้อไร้สาระ ซึ่งได้สร้างความเจ็บปวดและความแตกแยก บัดนี้ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปนั้นณเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ บาปกรรมอันใดที่ข้าพระองค์ได้เคยกระทำแล้วด้วยใจ ทั้งความโลภอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน ความพยาบาทปองร้าย และความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม หรือมิจฉาทิฏฐิ อันเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ทั้งปวง บัดนี้ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปนั้นณเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ กรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้ที่ข้าพระองค์ได้กระทำเองก็ดี ใช้ให้ผู้อื่นกระทำก็ดี หรือยินดีเมื่อผู้อื่นกระทำก็ดี ล้วนมีรากเหง้ามาจากมหาพิษทั้งสาม คือความโลภ ความโกรธ และความหลง แต่โดยปรมัตถสัจจะแล้ว ข้าพระองค์ขอน้อมระลึกว่า ทั้งบาปกรรม ผู้กระทำ และผลแห่งกรรม ล้วนว่างเปล่า ดุจความฝัน มิได้มีแก่นสารตัวตนที่แท้จริง บัดนี้ข้าพระองค์ขอสารภาพซึ่งมายาแห่งกรรมทั้งปวง และตั้งสัตตปฏิญาณว่าจะไม่หวนกลับไปกระทำซ้ำอีก ขอพระพุทธองค์ทรงเป็นพยาน เมื่อองค์พระศาสดาได้ทรงแสดงซึ่งพระคาถาแห่งการสารภาพบาปจบลง พระองค์จึงได้ทรงตรัสอธิบายถึงอานุภาพของมันว่า ดูก่อนรุจิรเกต การสารภาพบาปด้วยใจจริงนี้มิใช่เป็นเพียงการกล่าวขอขมา หากแต่เป็นมหากุศลกรรมที่ทรงพลังที่สุดประการหนึ่ง มันคือการเปิดประตูแห่งกรรมดี และปิดประตูแห่งกรรมชั่ว เมื่อใดที่บุคคล ชุมชน หรือพระราชาได้สวดสาธยายคาถาบทนี้ด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง กระแสแห่งอกุศลกรรมที่เคยส่งผลร้ายก็จะเบาบางลง และเปิดทางให้เหล่าทวยเทพ ผู้พิทักษ์รักษาพระศาสนา สามารถเข้ามาให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองได้ ณวินาทีนั้นเอง ราวกับเป็นการตอบรับซึ่งพระพุทธดำรัส ท้าวมหาราชทั้งสี่ หรือ The Four Great Heavenly Kings ผู้เป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ผู้พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ทั้งสี่ทิศ ก็ได้ลุกขึ้นจากที่ประทับ แล้วก้าวออกมาณเบื้องพระพักตร์เพื่อที่จะเปล่งสัตตปฏิญาณ อันจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสวรรค์และแผ่นดิน โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สุวรรณประภาโสตตตมสูตร ตอนที่3สัตตปฏิญาณแห่งจตุโรกบาล เมื่อกองทัพสวรรค์เคลื่อนพล ณ ท่ามกลางมหาสมาคม มหาเทพทั้งสี่ ผู้มีรัศมีกายรุ่งโรจน์ดุจดวงอาทิตย์อุทัย ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกัน แล้วก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระศาสดา เสียงกระทบกันของเกราะทิพย์และมงกุฎแห่งราชา ดังประสานกันอย่างน่าเกรงขาม โดยมี 1. ท้าวทตรัฐะมหาราชผู้พิทักษ์ทิศบุรพา 2. ท้าววิรุณหกะ มหาราชผู้พิทักษ์ทิศทักษิณ 3. ท้าววิรูปักษ์มหาราชผู้พิทักษ์ทิศปัจฉิม และ 4. ท้าวเวสสุวรรณมหาราชผู้พิทักษ์ทิศอุดร ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นประมุขแห่งจตุมหาราช ได้เป็นตัวแทนกราบทูลด้วยสุรเสียงอันทรงพลังว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ได้สดับรับฟังแล้ว ซึ่งอานุภาพอันไร้ขอบเขตของสุวรรณประภาโสตตมสูตร อันเป็นสูตรราชนี้ และได้ประจักษ์แล้วถึงพลังแห่งการชำระล้างของการสารภาพบาปอย่างจริงใจ บัดนี้ ณเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ พวกข้าพระองค์ท้าวมหาราชทั้งสี่ขอตั้งมหาปฏิญาณไว้ว่า ณแว่นแคว้นใด เมืองใด หมู่บ้านใด หรือณสถานที่แห่งหนตำบลใดในโลกมนุษย์ ที่สุวรรณประภาโสตตมสูตรนี้ได้รับการสวดสาธยาย เคารพบูชา คัดลอกหรือเผยแผ่ แม้เพียงบทเดียวหรือคาถาเดียวก็ตาม พวกข้าพระองค์ทั้งสี่ พร้อมด้วยเสนาบดีและกองทัพยักษ์ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์และนาคผู้ภักดีต่อพระธรรม จะอันตรธานกายจากทิพยวิมานแล้ว ไปยังสถานที่นั้นๆ โดยพลัน พวกข้าพระองค์จะแผ่ขยายอานุภาพแห่งการคุ้มครอง และจะสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น เพื่อขจัดปัดเป่าซึ่งภัยสงครามและข้าศึกศัตรู มิให้มารุกรานแว่นแคว้นนั้นได้
ระงับซึ่งโรคระบาดและความอดอยากให้มลายหายสิ้นไป บันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ และจะพิทักษ์รักษาองค์พระราชา คณะรัฐบาลและประชาชน ผู้ดำรงมั่นอยู่ในธรรม ให้ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากภยันตรายใดๆทั้งปวง นี่คือสัตตปฏิญาณของพวกข้าพระองค์ ซึ่งจะไม่มีวันเป็นอื่น สิ้นเสียงแห่งมหาปฏิญาณ แผ่นดินบนยอดเขาคิชกูฏได้สั่นสะเทือน ทิพยบุปผาได้โปรยปรายลงมาดุจห่าฝน เป็นการอนุโมทนาของเหล่าทวยเทพทั้งหมื่นโลกธาตุ องค์พระศาสดาจึงได้ตรงประทานสาธุการว่า สาธุการมหาราชทั้งสี่ พวกเธอได้ตั้งมั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทิตาธรรม พวกเธอได้ปกป้องพระสัทธรรมของเราในอดีต และบัดนี้พวกเธอก็ยังคงตั้งปฏิญาณที่จะปกป้องต่อไป การกระทำของพวกเธอจักนำมาซึ่งประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่ แก่สรรพสัตว์ทั้งในปัจจุบันและอนาคตกาล แต่แล้วการประกาศสัตตปฏิญาณยังไม่จบสิ้น ณ บัดนั้นเอง มหาเทวีผู้ยิ่งใหญ่สองพระองค์ ผู้เป็นตัวแทนแห่ง ปัญญาและโภคทรัพย์ ก็ได้ลุกขึ้นจากที่ประทับ พระสรัสวดีมหาเทวี และพระศรีมหาลักษมีเทวี บัดนี้ถึงคราวที่พลังแห่งปัญญา และพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะเปล่งสัตตปฏิญาณของพวกนางแล้ว โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สุวรรณประภาโสตตมสูตร ตอนที่สี่ พรแห่งปัญญาและโภคทรัพย์ สัตตปฏิญาณของพระสรัสวดีและพระลักษมี ทางเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์ คือพระสรัสวดีมหาเทวี เทวีแห่งปัญญา วาทศิลป์และสรรพวิทยาการ พระนางทรงพิณทิพย์ในพระหัตถ์ มีรัศมีกายขาวบริสุทธิ์ ดุจดวงจันทร์วันเพ็ญ ทางเบื้องขวา คือพระศรีมหาลักษมีเทวี เทวีแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ พระนางทรงดอกบัวและถุงรัตนะ มีรัศมีกายสีทองอาราม ดุจทองคำ พระสรัสวดีมหาเทวี ได้เป็นผู้กราบทูลก่อน ด้วยสุรเสียงอันไพเราะ ดุจเสียงดนตรีสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสูตรอันเป็นสูตรราชนี้ คือบ่อเกิดแห่งปัญญาทั้งปวง ข้าพระองค์ผู้เป็นเทพีแห่งสติปัญญา ขอน้อมถวายสัตตปฏิญาณว่า ณสถานที่ใดก็ตาม ที่สุวรรณประภาโสตตมสูตรนี้ได้รับการเผยแผ่ และมีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกา ผู้ใดก็ตามที่ทรงจำ สวดสาธยาย และอธิบายซึ่งพระสูตรนี้ ข้าพระองค์จะไปยังสถานที่นั้นโดยพลัน และจะมอบพรแห่งปัญญา ให้แก่ธรรมกถึก หรือผู้แสดงธรรม ผู้นั้น ข้าพระองค์จะบันดาลให้ ปฏิภาณของเขาเฉียบคม สามารถตอบโต้ปัญหาธรรมได้ไม่ติดขัด วาทศิลป์ของเขางดงาม สามารถแสดงธรรมได้ไพเราะจับใจผู้ฟัง ความทรงจำของเขาเป็นเลิศ สามารถทรงจำอรรถะและพยัญชนะได้อย่างแม่นยำ และจะดลบันดาลให้ผู้ฟังทั้งปวง บังเกิดความเข้าใจในธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง จากนั้นพระศรีมหาลักษมีเทวี ก็ได้กราบทูลด้วยสุรเสียงอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสูตรอันเป็นราชาแห่งพระสูตรนี้ คือมหาสมุทรแห่งรัตนตรัยอันประมาณมิได้ ข้าพระองค์ผู้เป็นเทพีแห่งความมั่งคั่ง ขอน้อมถวายสัตตปฏิญาณว่า ณสถานที่ใดก็ตาม ที่พระสูตรอันประเสริฐนี้ได้รับการบูชา และมีผู้ใดก็ตามที่ได้สดับรับฟัง และบังเกิดความศรัทธา ข้าพระองค์จะไปยังเคหสถานหรือวิหารแห่งนั้น และจะประทานพรแห่งโภคทรัพย์ให้แก่เขาและครอบครัว ข้าพระองค์จะบันดาลให้ ทรัพย์สมบัติ แก้วแหวน และเงินทองหลั่งไหลมาสู่เขาไม่ขาดสาย พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์เต็มยุ้งฉาง กิจการงานทั้งปวง ประสบแต่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง และจะขจัดซึ่งความขัดสนและความยากจนให้หมดสิ้นไป
เมื่อมหาเทวีทั้งสองได้เปล่งสัตตปฏิญาณจบลง มหาสมาคมทั้งปวงต่างแซ่ซ้องสาธุการ บัดนี้พรอันสมบูรณ์แบบได้ถูกมอบให้แล้ว คือการปกป้องจากภายนอก โดยจตุโลกบาล พร้อมด้วยปัญญาและความมั่งคั่ง จากภายในโดยพระสรัสวดีและพระลักษมี เพียงแค่ดำรงมั่นและศรัทธาในพระสูตรบทนี้ ความผาสุกทั้งทางโลกและทางธรรม ย่อมบังเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน แต่แล้วเรื่องราวยังไม่จบสิ้น องค์พระศาสดาได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์เอง เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ได้ทรงกระทำมหาทานอันยิ่งใหญ่ที่สุด คือการสละซึ่งพระวรกายของพระองค์เอง เพื่อเป็นอาหารแก่แม่เสือที่กำลังหิวโหย อันเป็นบทที่แสดงถึงมหากรุณา ซึ่งเป็นรากฐานที่แท้จริงที่ทำให้พระสูตรนี้ทรงพลัง โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สุวรรณประภาสูตรตมสูตร ตอนที่5มหาทานแห่งพระสรีระกาย ตำนานเจ้าชาย มหาสัตตวะ ณท่ามกลาง มหาสมาคมบนยอดเขาคิชกูฏหลังจากที่เหล่ามหาเทพและเทวีได้เปล่งสัตย์ปฏิญาณจบลงแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีพระประสงค์ที่จะแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่แท้จริงของพระสูตรนี้ ซึ่งก็คือมหากรุณาบารมี พระองค์จึงได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวในอดีตกาลอันไกลโพ้น เมื่อครั้งที่พระองค์ยังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ทรงพระนามว่าเจ้าชายมหาสัตวะ ซึ่งแปลว่าผู้มีจิตใจอันยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นพระโอรสองค์ที่สามของพระเจ้ามหารัฐะ
วันหนึ่ง เจ้าชายมหาสัตวะ พร้อมด้วยพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ ได้เสด็จประพาสป่าณหุบเขาแห่งหนึ่ง เจ้าชายทั้งสามได้ทอดพระเนตรเห็นภาพอันน่าสลดใจ คือ แม่เสือโคร่งตัวหนึ่งที่เพิ่งจะตกลูกออกมาใหม่ๆ ร่างกายของมันผ่ายผอม ซูบซีด ด้วยความอดอยากมานานหลายวัน จนไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะขยับตัว มันกำลังจ้องมองลูกน้อยของมันเอง ด้วยสายตาที่พร้อมจะกัดกินลูกของตน เพื่อประทังความหิว พระเชษฐาทั้งสอง เมื่อได้เห็นดังนั้นก็บังเกิดความสังเวช แล้วจึงเสด็จจากไปเพื่อหาหนทางช่วยเหลือ แต่เจ้าชายมหาสัตวะ ผู้มีพระทัยเปี่ยมด้วยมหากรุณา ได้ทรงดำริในพระทัยว่า สังสารวัฏนี้ช่างน่าสลดนัก ด้วยอำนาจแห่งความหิว แม่บังเกิดเกล้ายังคิดจะกินลูกของตนเอง ร่างกายของเรานี้เป็นของไม่เที่ยง ต้องแก่ เจ็บ และตายไปในที่สุด มันเป็นแหล่งรวมของสิ่งปฏิกูล และเป็นอาหารของหนอนพยาธิ แล้วจะมีประโยชน์อันใดเล่าที่จะหวงแหนร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ไว้ บัดนี้คือโอกาสอันประเสริฐที่สุด ที่เราจะได้ใช้ร่างกายอันไร้สาระนี้ เพื่อสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ คือการต่อชีวิตให้แก่แม่เสือและลูกน้อยของมัน และเพื่อเป็นปัจจัยให้เราได้บรรลุถึงพระโพธิญาณในอนาคต เมื่อทรงดำริเช่นนั้นแล้ว เจ้าชายมหาสัตวะ จึงได้ทรงตั้งสัตยาธิฐาน แล้วทรงกระทำในสิ่งที่ไม่มีผู้ใดในสามโลกจะคาดคิด พระองค์ได้ทรงกระโดด ลงจากหน้าผาไปเบื้องหน้าของแม่เสือที่กำลังหิวโครก แต่ด้วยความอ่อนแรงอย่างที่สุด แม่เสือตัวนั้นไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่จะอ้าปากกัดกินพระองค์ เจ้าชายมหาสัตวะ เมื่อทรงเห็นดังนั้นแล้ว จึงได้ทรงใช้กิ่งไม้แหลม กรีดพระศอหรือคอของพระองค์เอง เพื่อให้พระโลหิตหรือเลือดไหลรินออกมา แล้วทรงขยับพระวรกายเข้าไปใกล้ปากของแม่เสือ เมื่อแม่เสือได้ลิ้มรสพระโลหิต พละกำลังของมันก็กลับคืนมา มันและลูกจึงได้กัดกินซึ่งพระสรีรกายของพระโพธิสัตว์ จนเหลือแต่พระอัฐิหรือกระดูก เมื่อองค์พระศาสดาได้ทรงเล่าเรื่องนี้จบลง มหาสมาคมทั้งปวง ต่างนิ่งงัน น้ำตาไหลอาบใบหน้า ซาบซึ้งในมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ บัดนี้ทุกคนได้เข้าใจแล้วว่า พลังอำนาจทั้งหมดของสุวรรณประภาโสตตมสูตรนี้มิได้มาจากที่ใดอื่น หากแต่มาจากแรงสั่นสะเทือนของมหาทานบารมีที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาอย่างอุกฤษ นับภพนับชาติไม่ถ้วน บทสรุป การเดินทางสู่สุวรรณประภาโสตตมสูตรได้จบสิ้นลงแล้วโดยสมบูรณ์ เราได้เรียนรู้ถึงกลไกแห่งการชำระบาป ได้รับฟังสัตตปฏิญาณแห่งการคุ้มครอง และได้ซาบซึ้งถึงหัวใจแห่งมหากรุณาอันเป็นรากฐานของพลังทั้งหมด บัดนี้กองคาราวานของเราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางต่อไปสู่ สมาธิราชสูตร หรือ King of สมาธิสุตรา การเดินทางที่จะนำเรากลับเข้าสู่การปฏิบัติภายในอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นการดำดิ่งลงสู่สมาธิที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด สมาธิที่เป็นดั่งราชา ที่สามารถเปิดเผยให้เห็นถึงธรรมชาติอันเป็นมายาของสรรพสิ่งได้อย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลายเจริญพร